สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มีบอนสีหนึ่งต้นที่อยากจะมาแนะนำครับ นั่นก็คือบอนสีเจ้าจักรพรรดินั่นเอง เจ้าจักรพรรดินะครับ ก็เป็นบอนสีที่ตอนเล็กๆเนี่ยผมเห็นว่ามันธรรมดานะ แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยพอเห็นฟอร์มเต็มใบของเขาแล้วเนี่ยโอ้โหสวยมาก ก็เลยต้องมาแนะนำเพื่อนๆครับ สะดือของเขาเนี่ยจะมีสีแดงนะครับ เป็นจุดสีแดงเลย แล้วก็มีเม็ดสีชมพูกระจายทั่วใบ ลักษณะทรงใบของเจ้าจักรพรรดิก็จะไม่เหมือนใครนะครับ นั่นก็คือ ระหว่างหูของเขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างออกจากกัน แล้วก็ตรงออกมาจนถึงปลายใบนะ มีลักษณะแหลมนะครับ เหมือนสามเหลี่ยม ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ ดูแบบแข็งแรงเข้มแข็ง ก้านของเขาก็จะมีสีเขียวนะครับ เม็ดสีเนี่ยตอนเด็กๆก็อาจจะเป็นการกัดสีขาวธรรมดาเม็ดเล็กๆนะ แต่พอโตมาเนี่ยก็จะมีการกัดสีชมพูออกมา ผมเห็นว่าค่อนข้างสวยมากเลย แล้วก็การป้ายของเขาเนี่ยจะป้ายตั้งแต่ข้างๆใบ นะจนถึงปลายใบครับ อันนี้เป็นต้นหน่อของเขานะครับ ตอนเด็กๆก็ธรรมดาครับ กัดสีเม็ดสีขาวธรรมดา แต่หน่อของเขาต้นนี้นี่ด่างสวยมากครับ แต่พอโตออกมาเนี่ยก็จะเริ่มกัดสีชมพูออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ เป็นอีกหนึ่งต้นเลยที่อยากจะมาแนะนำเผื่อใครยังไม่เคยเห็นต้นเต็มฟอร์มเขานะครับ ก็จะเอาไว้ เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจที่เราจะหามาเลือกสะสมครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ หลักร้อยหาได้แล้วครับ ตอนนี้บอนสีเจ้าจักรพรรดิวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ